สวัสดีค่ะ FC วันนี้แม่น้องอดานะมาตามน้องมุก น้องมุกงวดที่แล้วให้เข้า88ตรงๆพี่น้องงวดนี้น้องมุกให้มาอีกแล้วพี่น้อง2ตัวหางเดียวพี่น้องเฮาก็รับชมรับฟังเลยค่ะว่าน้องมุกคนได้เลขมาได้ไส ไปเลยค่ะ สวัสดีน้องมุกพี่น้อง
สบายดี
สวัสดีคือสบายดีเด้อพี่น้องน้องมุกอยู่ป้อได้เลยลูก
ป.4
ป้อสี่ป้าเป็นสาวแล้วพี่น้องแต่ก่อนแม่ของดามาน้อยๆตัวน้อยๆหนึ่งมาวันนี้เป็นสาวแล้ว เดี๋ยวนี้แม่ยังอยู่บ้านบ่ลูกหรืออยู่ไส
อยู่ไทย
แม่อยู่ไทยบ่ อีพ่อไปทำกันบ่
อีพ่ออยู่เฮือน
อ๋ออีพ่ออยู่เฮือน วันนี้อีลาอยู่กับไผบัดนี้
กับแม่ใหญ่
อยู่กับแม่ยายอ๋อพี่น้องเพิ่นว่าส่วนมากบ้านแม่ของดาคือทิมลูกให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่เลี้ยงพี่น้องคุณตาคุณยายเลี้ยงเด้อพี่น้อง ว้าว งวดที่แล้วคือได้ยินข่าวว่าน้องหมกบอกเลข FC ถูกติลูกบอกเลขเขาเจ้าถูกบ่
โดย
ถูกตัวใด
ถึก88
88มีคนซื้อนำบ่
มี
อีลาได้เลขมาได้ใส่ลูก88
เลขคนบอกว่า
มีเลขคนบอกอีลามาอีลาเลยมาบอกยาย
โดย
ยายซื้อบ่บัดนี้
ซื้อ
ยายถูกจักบาท
10 บาท
ยายถูก10 บาทปาตัวยายเลี้ยงขนมเนาะยาย อีลาบ่ได้ซื้อบ่ลูก อันนี้คือได้ยินข่าวว่าอีลาได้เลขเลยแม่งวดนี่ อีแม่เลยมาตามฮอดเฮือน
ได้
อีลาได้เลขตัวใดงวดนี่
85
ให้ได้ 85บ่มี3ตัวติลูก
โดย
มันได้85อีลาได้มาแต่ไสเลข85เนี่ย
มีคนมาบอกว่า
อีลาฝันบ่หรือเรื่องจริง
เรื่องจริง
เรื่องจริง คนที่มาบอกนี่คนรู้จักบ่ลูกหรือจังได
คนรู้จัก
เพิ่นได้มาใส่อีลารู้บ่ เพิ่นเว้าให้ฟังว่างวดที่แล้วเพิ่นก็บอกว่า88วันนี้งวดนี้เพิ่นบอก 85เพิ่นบอกบนบอกล่างบ่ลูก85ในล่างหรือบน
โดย บนเพิ่นบอกแค่บน
บนอ๋อ85บนบ่เนาะพี่น้องเด้อ85บน เดี๋ยวแม่ของดาจะกลับ58พี่น้อง
มีแต่ขวดเดียว
กำลังเว้ากันพี่น้องเว้ากันบัดนี้ <laughs> เด็กน้อยเพิ่นผ่านมาเสียงรถมันดังพี่น้อง ลมพัดกล้องแมวดา <laughs> จนตกไปเลยอ่ะ น้องหมกกินข้าวไปลูก เวลากินข้าวหรอบ่ กินข้าวกับหยัง
แกง ขี้เหล็ก
แกงขี้เหล็กอ๋อแกงขี้เหล็กพี่น้อง น้องหมกงวดที่แล้วมีคนมาบอกน้องหมก ไปพูดเป็นยิ่งผู้ชายบอกอีหมก
มียิง
ไม่ยิ่ง คนหูจักกันแต่ว่าน้องหมกก็บ่ได้ถามว่าได้เลขมาได้ไสบ่ลูก แต่เพิ่นบอกว่าซื้อเอาเด้อเลข88บ่ลูก อีลาก็เลยกลับมาบอกยาย ให้ยายซื้อ บัดนี้งวดนี้เพิ่นบอกมาอีก85บน โอ้พี่น้องโอ้สรุปแล้วเลขของน้องหมกเด้อพี่น้องเด้อน้องหมกงวดที่แล้ว น้องนี่คือเลขของน้องมุกงวดที่แล้วมีคนมาบอกน้องมุกว่าเลขสิออกเพิ่นเป็นญาติพี่น้องน้องมุกเพิ่นบ่ลูก เพิ่นเป็นญาติพี่น้องน้องมุกมาบอกเลขพี่น้อง บอกว่าเลข งวดที่ผ่านมาเลขสิออก88เพิ่นว่าพี่น้องมันก็ออก88บนพี่น้อง ยายของน้องมุกก็ถูกไป10 บาทพี่น้อง ส่วนงวดนี้น้องมุกว่าเพิ่นบอกมาอีกแล้วพี่น้องแต่เพิ่นบ่ได้น้องมุกก็บ่ได้ถามเด้อว่าพี่น้องว่าเพิ่นได้มาที่ไส เพิ่นบอกแต่ว่างวดนี้ได้มาแล้ว85บนพี่น้องส่วน58แม่น้องดากลับให้เด้อพี่น้องเด้อ เพอเลขมันหางเดียวตัวเดียวพี่น้องเลขมันบ่หลายหางพี่น้องแคปหน้าจอพี่น้องเปรียบเทียบหลายๆอาจารย์หลายๆสำนักมักกะจัดบ่มักกะเบิ่งเป็นกำลังใจให้แม่น้องอดาพี่น้อง น้องหมกเพิ่นก็เป็นคน ตาฮักตาหักพี่น้องเอ้ยมีหยังเพิ่นก็มาเว้าสู่ฟังพี่น้อง บ่แน่เด้พี่น้องอาจจะเป็นเทวดาหรือเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นผลักมาก็ได้พี่น้อง คำว่าได้มีเลขตรงไหนเพิ่นก็มาบอกนะพี่น้องแมงดาเอาลง YouTube ให้ FC ได้เบิ่งได้ชมกันพี่น้องมักกะจัดบ่มักกะ บ่ว่ากันไปพี่น้องบางทีอาจจะเป็นเลข ตรงกับเลขของ FC ที่ FC มักก็ได้เนาะหมกเนาะ แคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องเด้อไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยพี่น้อง แม่องดาก็บ่รู้ว่าเลขสิออกตัวใดพี่น้องถ้ารู้แม่องดาก็คือสิรวยแหละพี่น้องก็คือสิมีเงินผ่าตัดเลยแหละพี่น้องเอ้ยแม่องดาก็ บ่ได้มีรายได้อิหยังพี่น้องเลี้ยงลูกไปแล้วเจ้าของก็สุขภาพบ่ค่อย แข็งแรงพี่น้องช่วงนี้พี่น้อง เลขกับฮักออกใหม่ๆเด้อพี่น้องเนาะ มันก็จะหาเลขยากแน่พี่น้องบางคนเพิ่นก็ยังทันฝันพี่น้องว่าเลขของแมงดามันบ่แม่นเลขสูตรคำนวณนะพี่น้องนะ เป็นเลขความฝันมันบังคับกันบ่ได้พี่น้อง แต่ว่าของน้องหมกเพิ่นบ่รู้ว่าเลขได้มาแต่ไสเด้อพี่น้องเด้อ งวดก่อนเพิ่นก็ให้88ตรงๆ งวดนี้เพิ่นให้มาอีกแล้วพี่น้องโตสองตัวหางเดียวพี่น้อง เลขมันก็น่าสนใจพี่น้องเลขหมกเพิ่นก็บ่หลายน้องหมกเนาะ น้องหมกก็เว้าน้อยๆพี่น้อง <laughs> น้องนั่นแม่ของดาวเว้าเบิดเว้าอยู่ผู้เดียวนี่พี่น้องเอ้ย น้องหมกก็อยู่ป.4ติลูก
โดย
เวลาไปโรงเรียนดาไปจังไดลูก
ย่างไปโรงเรียนไม่ได้ไกลบ่ได้ไกล
อ๋อ เวลาไปโรงเรียนก็ย่างไป เวลากินข้าวลูกก็มากินอยู่บ้านบ่
โดย
อีลาบ่ได้ไปอยู่กับพ่อกับแม่อยู่บ้านโน่นแม่นบ่อีลาอยู่บ้านใหญ่แม่นบ่ลูก
โดย
เพิ่นอยู่บ้านใหญ่เด้อพี่น้องเด้อน้องหมก เพิ่นว่าเวลาไปโรงเรียนก็ย่างไปพี่น้องบ้านมื้อใดบ่มีรถรับส่งบ่มีหยังเด้อพี่น้องเด้อ ซ้ำนี่คือย่างไปเองลูกเนาะ
โดย
พ่อแม่บ่ได้ไปส่งเนาะ น้องซ้ำนี่พี่น้องไปไห้ไปนาดำนาพี่น้องดำนาหาบกา แม่นบ่น้องหมกบางมื้อแม่น้องได้เห็นน้องหมกอยู่ตลาดนัดพี่น้องน้องอีโมน้องหมกไปยังตลาดนัดบอก FC ฟังดู
ไปขายเครื่องให้แม่ใหญ่
ไปขายเครื่องขายเครื่องคือไปขายของ ขายของกินนะลูกเนาะ ขายของกินตามฤดูพี่น้องบางทีก็มีหมากย่างมี ผักมีหยังน้องมุกเพิ่นก็เอาไปขายพี่น้องเดี๋ยววันหลังแม่น้องดาจะไปถ่ายให้เบิ่งว่า
น้องน้ำทิพย์ก็ขายมะแงวกับมะไผ่
ขายมาแง่ก็บอกไผ่ติลูกเดี๋ยววันหลังแม่น้องดาจะไปถ่ายบรรยากาศให้ ว่าเด็กน้อยบ้านแม่น้องดาน้อยๆสิมันก็ขายของให้พี่น้อง มันก็เป็นปูสาดปูหยังขายตามทางพี่น้องว่ามันเป็นตลาดลูกเนาะ
โดย
ทุกวันพฤหัสจะเป็นตลาดนัดพี่น้อง เดี๋ยวเมื่อไรแม่น้องดาสิพา FC ไปส่องเบิ่งว่าน้องหมกขายหยังพฤหัสหน้าเฮาก็ไปติดตามกันพี่น้องว่าน้องหมกเพิ่นสิขายหยัง ว่าน้องหมกเพิ่นไปทุกวันพฤหัสพี่น้องเพิ่นไปขายบางทีก็ไปขายม่วงลูกเนาะขายหมากม่วงขายผักคือมีทุกอย่าง ที่หาได้เพิ่นก็เอาไปขายพี่น้องเพิ่นบ่ได้ไปซื้อต่อลูกเนาะ
โดย
บางอย่างเพิ่นก็ต้องหาเองนะพี่น้องบางทีก็หาหน่อไม้ลูกเนาะหาหน่อไม้มาขาย น้องอ้าวสรุปเลขของน้องมุกนะคะงวดที่แล้วน้องมุก ให้เข้า88ตรงๆพี่น้องงวดนี้ให้มาแล้ว85ตัวเดียวห้างเดียวน้องเน้นบนนะคะ85บนส่วน58แม่น้องอดากลับให้นะคะก็ขอบคุณน้องมุกหลายๆเด้อที่ให้แนวทางของ FC มีโชคมีลาภ ถูกหวยกับน้องมุกโชคโชคลาภลาภกับน้องมุกเด้อ ขอให้ FC โชคโชคมันๆน้องมุกเนาะจะได้มีเงินไปโรงเรียนพี่น้องเพราะว่าน้องมุกไปโรงเรียนก็บ่ได้ใส่เงินพี่น้องบ่ได้คือเขาเรียกใส่เงินอยู่พี่น้องแต่ว่าบางมื้อก็ได้ไปแน่บ่ไปแน่มันลูกเนาะ
โดย
ก็แล้วแต่บางมื้อยายมียายก็ให้พี่น้องบางมื้อบ่มีก็ต้องไปแบบบ่มีเงินแม่นบ่ลูก
โดย
ขอบคุณน้องมุกหลายๆเด้อที่ให้แนวทางขอให้ FC มีโชคมีลาภกับน้องมุกนะคะ ป้าพี่น้องมะม่วงมะม่วง มะม่วงสามฤดูพี่น้องมะม่วง ดกคักดกแน่พี่น้อง ป้าเจ้าพี่น้อง สุดยอดมะม่วงสามฤดูพี่น้อง ต้นต่ำๆเลยพี่น้องไอ้ต้นบ่ได้สูง มะม่วงสามฤดู นะพี่น้องคุณนะ คุณนะ หมากยันปลายพี่น้องตั้งแต่ต้นพี่หอดปลายเลย ดกคักดกแหน่เลยพี่น้อง ปีนี้มะม่วงดกดกพี่น้อง